ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งยั่วๆ ตำเองแซ่บเองบาดนี้ กินกับทอดหมู ตำบักหุ่งยั่วๆ ฟังเสียงครก ดังฮอดแปดบ้าน ตำบักหุ่งยั่วๆ กินกับทอดหมูนุ่มๆ หิวข้าวแล้วเด้นี่ เป็นตาแซ่บคักแล้วเนาะ ตำบักหุ่งยั่วๆ กับทอดหมูกรอบๆ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วจ้า มาแล้ว ไปกินข้าวกันเลย ไป ไป หิวหิว